สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้แดงอยู่ที่หมู่บ้านนะคะ และด้านหลังที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นโบสถ์หมู่บ้านแดงเองค่ะ คริสตจักรบ้านรวมมิตรนะคะ ตั้งอยู่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย วันนี้แดงมาที่นี่เพื่อมาช่วยกันเตรียมสถานที่นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีงานแต่งค่ะ วันนี้ไปช่วยกันจัดสถานที่นะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการเตรียมงานไปบ้างแล้วนะคะ ที่เห็นเห็นก็คือเริ่มมีการทำโครงดอกไม้แล้วก็จัดดอกไม้ในส่วนนี้นะคะ ก็จะมีน้องๆอนุชนมาช่วยกันนะ จัดดอกไม้ทรงนี้นี่ก็คือจะไว้เป็นทางเดินนะคะ แล้วก็เวทีด้านบนนี่คือยังไม่เสร็จนะคะ เริ่มงานณตอนนี้เป็นประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำงานค่ะ ด้านนี้เขาวัดสถานที่กันอยู่นะ วัดวัดทำอะไรคะคุณน้องคะ
อ๋อวัดนี่ครับฉากของ
อ๋อฉากนะคะ
ให้มัน
คนนี้เจ้าบ่าวใช่ไหมคะ
ครับเจ้าบ่าวครับ
<laughs> เจ้าบ่าวคนนี้นะคะ นี่เจ้าบ่าวก็ต้องทำงานนะสภาพเจ้าบ่าววันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยหล่อกันคนละเรื่องเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฉากที่เขาจะทำทางนี้ก็เอาอันนี้มาตากแดดนะคะ นี่ย้อมเองเก็บจากข้างทางในหมู่บ้านเลยนะคะ ย้อมหลายสีเลยนะคะ วันที่ย้อมอ่ะแดงไปต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้เห็นวิธีการย้อมนะคะ นี่น้องสาวแดงนะคะด้านใครก็เริ่มจะแล้ว
ดอกลาว
ดอกลาวนะคะ นี่เห็นเขาโพสต์ขายกันอะอันละห้าบาทนะทุกคนเนี่ย ถ้าใครมาบ้านนี่เก็บไปฟรีๆเลยนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ นี่คือสีทั้งหมดที่ย้อมไว้อะนะคะ น้องสาวแดงย้อมเองเลยนะคะโหสีสันสวยงามมาก เล่นหลากหลายสีเหลือเกินค่ะ หน้าที่ของแดงนะคะ คือเขาบอกให้แดงจัดเวทีข้างหน้าตรงนี้นะจัดดอกไม้ยังไงก็ได้ที่แดงจะจัดนะคะ ซึ่งแดงก็ไม่รู้นะว่าจะจัดออกมาได้แบบไหนอะนะคะ ก่อนที่แดงจะเริ่มทำงานนะคะ แดงจะต้องมาหาใบไม้ก่อนนะคะ ซึ่งก็จะเอาตามโบสถ์นี่แหละค่ะ ที่โบสถ์ที่เขาปลูกเนี่ย คือถ้ามีงานอ่ะเราสามารถที่จะตัดใช้ได้เลยนะคะ ใบที่แดงจะเลือกใช้ก็จะเป็นใบนี้นะคะ ซึ่งเหมาะกับงานแต่งเลยจ้า หลายๆใบเลยนะน้องหยกนะ ใบนี้ก็ใช้ได้นะคะสนก็ใช้ได้ค่ะ สนแบบนั้นก็ได้ ได้หมดเลยเนี่ย เห็นไหมคะ ที่โบสถ์แดงอะปลูกดอกมงดอกไม้เนี่ยเอื้ออำนวยต่องานแต่งต่อการจัดดอกไม้หลายๆอย่างเลยนะคะ
มีงานแต่งเกิดขึ้นในชุมชนทั้งทีก็ต้องรวมตัวมาช่วยกันเตรียมสถานที่จัดดอกไม้กันหน่อยค่ะ ซึ่งทุกคนที่มาช่วยงานก็เป็นคนในชุมชน ไม่มีใครเป็นมืออาชีพในการจัดสถานที่หรือจัดดอกไม้ เรามาช่วยกันเตรียมงานด้วยใจ ใครมีความสามารถด้านไหนก็ทำด้านนั้น เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีดอกไม้และสถานที่ค่อยๆออกมาเป็นรูปเป็นร่างแข่งกับเวลาที่ผ่านไปทุกนาที ทุกคนมาช่วยงานกันโดยที่ไม่มีใครเกี่ยงงาน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพื่อเป็นของขวัญให้กับบ่าวสาวในวันพรุ่งนี้
ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็จัดเวทีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือติดป้ายค่ะ คือที่เนี่ยถ้ามีงานแต่งอ่ะเราจะไม่มีการจ้างร้านให้มาจัดงานให้นะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะซื้อดอกไม้มาเราก็มาช่วยกันจัดแบบนี้นะคะ ก็จะมีแม่งานส่วนมากก็จะเป็นแดงกับน้องสาว หรือว่าคนที่จัดดอกไม้เป็นในหมู่บ้านแล้วก็จะมีน้องๆในชุมชนมาช่วยกันจัดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ นิดนึงนะคะว่าจัดไปได้ประมาณไหนแล้วนะคะ คืนนี้เนี่ยก็จะยาวนิดนึงนะคะ ก็ชิลๆค่ะนานๆทีมีงานแต่งนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไปยาวๆค่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศกันสักนิดนะคะ เวทีของเรานะคะ ทุกคนเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะเหลือติดป้ายค่ะ เดี๋ยวก็จะช่วยกันติดป้ายนะคะ แล้วก็มีเสริมตรงข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าผ่านไปได้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะ นี่บรรยากาศรอบๆค่ะทุกคน มาดูใกล้ๆกันนิดหนึ่งนะคะทุกคนแดงจะบอกว่าฉากแต่งงานเนี่ยเจ้าบ่าวเขาออกแบบเองทำเองเลยนะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีในชุมชนนะคะ แดงก็มาช่วยตกแต่งอีกนิดนึงนะ คือจัดดอกไม้ไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ก็พอจัดได้ก็มาช่วยด้วยใจนะคะ ด้านนอกนี่ก็จะช่วยกันจัดซุ้มอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน แล้วก็ทางอาจารย์คณะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขากำลังยืนคุยกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะซักซ้อมพิธีแต่งงานในค่ำคืนนี้นะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างอะนะคะ และณตอนนี้เวลาประมาณเกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ จัดสถานที่เสร็จเกือบหมดแล้วค่ะทุกคนก็เหลืออ่า รูปนะคะ รูปบ่าวสาวที่เราจะต้องจัดกันนิดหนึ่งนะคะ เพื่อความสวยงามคือมันจะช้าตรงที่ว่าเราทำโครงนะคะ ก็คือทำโครงไม้ไผ่เองนะคะ ทุกคนคืนนี้นะคะขอจัดงานต่อนะคะ ทุกคนเสร็จจากงานนี้แล้วก็จะกลับไปพักผ่อนค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนตอนนี้แดงอยู่ที่โบสถ์นะคะกำลังรอขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินทางมาถึงที่โบสถ์นะวันนี้แดงจะพาชมบรรยากาศงานแต่งของที่บ้านกันเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ทุกคนเด็กๆแต่งตัวน่ารักมากเลยค่ะสวัสดีค่ะนี่จำกันได้ไหมเจเล่เองนะเจเล่จีเมลนะคะ นี่คนเชิญเทียนค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาถึงแล้วนะคะยินดีกับน้องสาวน้องชายมากๆเลยค่ะ สวยหล่อมากๆเลยวันนี้ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่น้อยหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน แขกที่มาเที่ยวงานวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ ขบวนเจ้าบ่าวเข้าสู่พิธีก่อนนะคะ ขบวนเจ้าสาวก็ตามมาติดๆค่ะทุกคน เป็นวันที่น่าชื่นชมยินดีจริงๆเลยอะนะคะ
พิธีแต่งงานได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อเจ้าบ่าวได้ยืนอยู่ตรงหน้าแขกผู้มีเกียรติ อาจารย์ก็จะเชิญเทียนเอก และมีหนุ่มสาวชาวกะเหรี่ยงที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นผู้คัดเลือกเป็นผู้เชิญเทียน ขบวนเจ้าสาวได้เข้าสู่พิธีแล้ว โดยผู้เป็นพ่อจะเป็นผู้ส่งมอบเจ้าสาวแก่เจ้าบ่าว การประกอบพิธีแต่งงานก็เป็นไปตามขั้นตอนของชาวคริสต์ที่มีการให้โอวาทตามหลักพระคัมภีร์ บ่าวสาวให้คำมั่นสัญญาต่อกัน และมอบแหวนให้แก่กันและกัน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักและคำมั่นสัญญาของคนสองคน ต้อนรับลูกเขยลูกสะใภ้เข้าบ้านสักหน่อยค่ะ โดยแม่เจ้าสาวจะเป็นคนคล้องพวงมาลัยให้เจ้าบ่าว และแม่เจ้าบ่าวจะคล้องพวงมาลัยให้กับเจ้าสาว ชาวกะเหรี่ยงนั้นไม่มีค่าสินสอด แค่คนสองคนรักกันด้วยใจจริง และดูแลกันตลอดไป แค่นี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็สบายใจแล้วค่ะ เจ้าบ่าว เจ้าสาว ลงนามในเอกสารสำคัญของทางคริสตจักรสำหรับคู่สมรสใหม่ โดยมีพยานทางฝ่ายเจ้าบ่าว พยานทางฝ่ายเจ้าสาวร่วมเป็นสักขีพยาน และมีอาจารย์เป็นผู้เซ็นรับรอง พร้อมกับมอบให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว และประกาศยินดีกับครอบครัวใหม่ต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติ บทเพลงอวยพรบ่าวสาวที่ทุกคนตั้งใจร้องเพื่อแสดงความยินดี ช่างไพเราะและมีความหมายลึกซึ้งยิ่งนัก ท้ายสุดของพิธีแต่งงานก็จะมีคำกล่าวให้โอวาทหนุนจิตชูใจคู่บ่าวสาว อธิษฐานอวยพรยินดีกับครอบครัวใหม่ก็เป็นการเสร็จพิธีค่ะ พิธีแต่งงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาทำความรู้จักกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันหน่อยนะคะ เจ้าสาวเป็นน้องสาวรุ่นพี่รุ่นน้องของแดงเอง เรียนจบมาก็ได้ทำงานในโรงเรียนในหมู่บ้านในตำแหน่งธุรการ ดีหน่อยค่ะ ทำงานใกล้บ้าน ส่วนเจ้าบ่าวนั้นพาตัวเองไปทำงานไกลแสนไกลถึงประเทศอิสราเอล ตั้งใจทำงานเก็บหอมรอมริบเพื่อกลับมาตั้งเนื้อตั้งตัว แม้ระยะทางจะไกลห่างถึงจะไม่ได้พบเจอกัน ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำคัญสำหรับความรักมั่นคงของเขาทั้งสองคน เมื่อเจ้าบ่าวได้ทำงานครบตามสัญญาจ้าง ห้า ปี รออะไรคะ ก็ต้องรีบบินกลับมาตามหารักแท้ของเขาสิคะ และการรอคอยที่ยาวนานของเขาทั้งสองคนก็ได้สิ้นสุดลง เพราะวันนี้ได้ให้ผลตอบแทนของการรอคอย ในพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ความรักนั้นอดทนนานและกระทำคุณให้ หากไม่มีความรักข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าใดๆเลย
ตอนนี้พิธีกรรมทางศาสนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันไปบางส่วนละ แล้วตอนนี้สาวๆกำลังรอที่จะรับช่อดอกไม้นะคะ เดี๋ยวรอเจ้าสาวเขาโยนช่อดอกไม้กันนะคะ มาดูกันนะว่าใครจะได้ดอกไม้นะคะ สาวๆมีความพร้อมมากเลยนะคะ ที่จะรอรับช่อดอกไม้ มาลุ้นกันนะว่าใครจะได้ แต่ปล่อยเวลาให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาถ่ายรูปแป๊บหนึ่งก่อนนะ อ้าว ได้รับช่อดอกไม้จากเจ้าสาววิ่งหนีหายไปไหนไม่รู้แล้วค่ะ สงสัยคงดีใจแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆค่ะ วันนี้นะคะ พิธีทางศาสนาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งานแต่งงานเสร็จสมบูรณ์เป็นที่น่ายินดีมากๆเลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราช่วยกันเคลียร์สถานที่เก็บของก่อนนะคะแดงก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ การแต่งงานของชาวกะเหรี่ยงเป็นยังไงบ้างคะทุกคน แดงก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ